สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮากินหยัง ราดหน้าโอ้ยหุ่นน่ะกำลังตัก
ราดหน้า
ว่ามันโล่งท่านแถวะ
งานเลี่ยงค่ะเลี่ยง
ครัวใหญ่ครับมื้อนี้
เลี่ยงทุกคนเลี่ยงทุกคน
เลี้ยงทุกคนเลยครับหลีกเลี่ยงเอาบ่แม่นเลี้ยงครับเลี้ยง
เลี่ยง นี
<laughs> กำลังตักครับพี่น้องเบิ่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 งน้ำก่อน
่ อืม น้ำข้นๆพี่น้องจ้า
อุ้ยมั่วตัวเลยเด้นี่
อืม
ทำเองเอาตักใส่ถ้วยพี่น้องมึงไง บึมเอ้ย โอ้ยน้ำลายข่อยแตกพี่น้อง มามาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผม วันนี้ ราดหน้า ตามที่เซอร์ดอกแรกไปเลยครับผม
นะ นาเลยเนาะ
หน้าควายนี่นะพี่
บ่
มามาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
อย่างเป็นทางการเนาะ
ยังตำส้มตำอยู่เหมือนเดิมให้ฝ่ายชายกับคู่จิ้นกินก่อนนะคะ
ครับผมกำลังขายคือเก่าครับตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 51ครับพี่น้อง ได้เวลากินข้าว ลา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 บ่แม่นบ่ โคลาลา มาครับพี่น้องข้าวแลงนี่นี่
รัดอันนี้ไปล้างให้หน่อย
เขาเที่ยงเนาะ
ข้าวเที่ยง โอ้โห
ฮ้อน
อย่างได้เลยโคตรได้ตัวละว่ะ มาเด้อผู้บ่าวกินข้าวนำกันครับผม
เอาน้องก็ยืนยิ้มอยู่ตรงนี้บอกว่าข่อย เป็นน้องว่า
ผู้บ่าวมาสั่งตำทะเล
มาทางตำทะเล ตำทะเลนี่ของแท้ดิ
สวยอาขึ้นหน่อยจ้ะ
หืม
แม่นอยู่บ่
น้อยจะถวยเงี้ยใส่ครับ
ว่า
นี่แหละของเขาน้อยค่ะแม่
อัน ร้านเคยจะไปใส่
หืม
ร้านเคยจะไปใส่
เที่ยวครับ
เออ
ครับ โอ้ยว่าอยู่วันนี้ไปใส่หรอก
ว่ามันเฮียไปใส่ล่ะ
แซ่บปะ
อร่อย
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
อีนางทิพย์กับอีตะวัน อีนางวัน
ว่า มันเฮ็ดแล้วตำบักหุ่งแซ่บอย่างเดียว
เออ
วลีนี่ใส่ได้ทุกโลกอะ
เหนื่อยเฮ็ดยังแน่บอกพี่น้องฟังแน่
ครับผม
ซื้อของนู่นนี่นั่น something like that
มื้อนี้ภารกิจ ยิ่งใหญ่ของเรา เอื้อยไปซื้อของมาให้
เกิดกับแม่
พูดทั้งหลังเอื้อยกับแม่ แม่น้องดอมกับแม่เฒ่าผมแม่นางทิพย์ ไปซื้อของมาให้พวกผมแบบ โหนลง ไปสองรอบพุ่นนี้ครับคลิปที่ผมกินข้าวผู้เดียวล่าสุดน่ะ อันเพิ่งมารอบแรก
เอาใส่อันนั้นก็ได้
บาดนี้ก็เลยใส่อันนั้นลงไปบ่โอ้หมกเขิมบ่ได้อีกแล้ววะ วันนี้ ก็เลย ได้ ผู้ช่วยพยาบาล มาจัดของสั้นๆกับน้องทิวกับน้องบิวนะครับ เอาความสดใสมาแจกให้พี่น้อง หรือความหมองมนบุนี่
เอาวางสั่นก็จะเงียบจ้ะ
มันเงียบ <laughs> ก็เลยมาหมองมน
เงียบคือคืนนึกเอาครับ
สงสัยจะหิวครับ เฮ็ดอัน จัดของสั้นๆแล้วก็แล้วก็สิ มาจัดของสต็อก จัดรวมไว้ว่าอันนี้เป็นของโซนใดโซนใดยามจัดขึ้นอีกเทื่อนึงมันจั่งสิง่ายครับ มาครับพี่น้องพูดทางไกลทางไกล ราดหน้า
ข้างไก่แล้วกินแล้วเลย
เจ้
ด้านหน้ารอบดึกครับ
เนาะ
ก็มาไก่
ว่างหันมีตาผู้หนึ่งมา เขาหลงทางมา มาซื้อตำบักหุ่งกินว่างหันนี่ เลยจัดให้ข้าวเจ้าจานหนึ่งกับตำบักหุ่งแคบหมู2ถุง โอ้คักเลยว่ะ ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
ก่อนกลับขอไปอีก
ก่อนกลับกินบ่เบิดโลให้ห่อให้พร้อมครับ จัดให้ได้คือเก่า
ได้ยินเสียงขวดโขกพี่น้อง
ก็ยังว่าอันตำบักหุ่งครกใดข่อยน้ำลายแตกครกนั้นกินมันโชยเข้าไปในอันร้านเดอะฟันนะพี่น้องเดี๋ยวสิได้ลองเรียนอยู่ ว่ามันกินมันอันนี้ไปหากันนะ
กับเสียงขูดโคกนะครับ ทำไม่ได้ซิม
ส่งเสียงดัง
กำลังเตรียมของขาย ในราคา 40 บาท
ส่งของให้ลูกค้าครับอันนี้ ส่งต่อความแซ่บนัว บ่เบิดก่อนหมู่สิได้เบิ้ลเด้อน่ะเขาว่า
หืม
เหมือนบอกเด้อ
เอาอีนางที่บ่มานั่งกินน้ำบ่พี่น้อง
พี่น้องทิพย์หั่นของเตรียมขายมื้ออื่นเด้อจ้ะ กินเลยจัดเลยจ้ะ คือหอดคือเก่า มาจากหมู่ โทรถามหา
โอ้ยแซ่บพี่น้องเงียบจักหน่อย ผมยินแต่เสียงสู่อัน หูบเส้น
เคยเอื้อบ่อยๆจริง
คือได้ยับใส่ยับออกหรือยับใส่เนี่ย
ฮ้อนครับ
ม่วนเลยม่วน
เอาไปทำ
อืม
เอา เอากินเอา กินมาให้งูเว้ย
น้ำน่ะหมดก่อนหมู่
บ่ค่อยหิวปานใดครับ
มีเบิ่นอยู่บ่ครับอ้ายเบิ่น
<laughs> สงสัยครับ
มันเหลือ
เบิ่นตัว บู ข้างหลังคือเว้าเรื่องผู้บ่าวทวนๆอยู่บัดนี้ คือว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดเวียก
ของขาย
ฟังทางหลังก็ได้ดอกพี่น้อง ทางหลังดังกว่าทางหน้าอีกพี่น้อง
ครับถ้าหน้าดังเลยเสียงยำ
ยังดังปุดบ่นี้
อันหมูอันหนังหมูพี่น้องยำบ่ได้ <laughs> ขออยากใกล้ ก็เสียดายโอ้ย
ก็บ่อื่นลงเลย
โอ้ยมันก็ใหญ่โพด เอาไว้นี่ก่อนห่อไว้
ตากไว้ล่ะ
ฝากไว้ก่อนเนี่ยฝากอีกแล้วหรือว่าเพราะอย่างนี้หน่อยว่า มื้อนี้กับบุญ มื้อนี้มื้อหยังคือบุญมื้อนี้
แห่กันร้อนครับ
บอกง่ายคือมื้อคืนว่านเป็นคืนหมอลำ ถ้าสถานการณ์ปกติ มื้อต่อมาก็ฟังเทศน์เนาะ ฟังเทศน์อยู่วัดเบิดมื้อ
นอนบ่าย 3
ถ้าเฮ็ดได้แล้ว ร้านเบียร์บ่ได้
กินบ่ได้ครับอยู่ใกล้วัดมันบาป
บ่ ก็บ่ไกลปานใดดอกว่าความทางไปนี่ล่ะ หิวอยู่บ่คิวถ้วยคือมีเฮ็ดแต่เดี๋ยวนี้
ธรรมดา
เติบหนึ่งอยู่อ้าย
ธรรมดาที่เจ้าก็บ่หิวปานใดบ่
อืม
ไปเอาอีกแม่
ที่จะให้ต้องมา
นั่งว่าปาก ตอนได้มั่ง
มัง
มั่งหยัง
มังพระ พระหิว หิวพระโอ้ยหยังวะ โอ้ยเด่นบ่ได้ว่ามุกนี่ คิดบ่ทันพี่น้อง โอ้ คุณคือเรียกขาดทวนๆเดี๋ยวป่ะ
เพิ่นมักเลีย อันนี้บ่แม่นมั่งหยังครับมั่งหิว
อืม
ขออนุญาตได้ปรุงก่อนครับ
เอาไปปรุงพุ่น
เนาะ ปรุงนะ
นิ้วถ้วยเอาอีกบ่กัดไปโอ้ยกูลืมใส่พริกไทยตัวบัดใดอ่ะโอ้ยพี่น้อง
เอ้า อันนี้พริกหยังซั่นน่ะ
อัน
ทุกคน
พริกเพิ่น
โอ้ยก็ว่าซั่นเนี่ย แต่ว่าอันพริกไทยแล้วเนาะ
อืม
น้องจิ้วเฮ็ดงานหลายกินหลายๆ
โอ้ มันเบิดอีกเลยน่ะ
เบิดแล้วได้เนี่ย
คุณต่ออยู่
ปาดหมอใหญ่ๆพี่น้องจ๊ะ
เอาอย่างให้เนี่ย นั่นแหละ
จริงๆด้วย
เบิดอีหลีพี่น้อง
ขึ้นชื่อว่าอีนางทิพย์นี่เฮ็ดหยังก็แซ่บ
หมอใหญ่ๆหมอใหญ่ๆ
บอกสิ
เดี๋ยวเอาไปเติมเอาไปเติมมันนี้
ว่ามันจะตำบักหุ่งแซ่บอย่างเดียวเฮ็ดราดหน้าก็แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ
มื้อหน้าเขาซีเอาเด้อบัดนี้
เออ
ชีวิตนี้ขาดหวานบ่ได้ครับต้องเพิ่มน้ำตาลจักหน่อย
ขนาดเอาน้ำซุปลงแล้วมัน ยังบ่ได้ตรงปรุงเลย ได้ครับเอาน้ำ โอ้โทษเอาครับผม่
นั นน่ะ
มีปากมีเสียงแล้วเว้ย เอาหักไอ้อาร์ตเอา
ยำบ่ได้สิดอก
ยำบ่ได้คือดอก
ให้ป่วยแล้วผิด
โอ้ยเอง
บ่มันถูกต้องแล้ว
รถจอมกรหมูเลยสวย
แม่น
ต้องถ้วยน้ำอยู่นี่
บ่มันน้อยแต่มันลึกเลยครับ
อืม
แน่นในนะ
โอ้กินสวย สุดยอด เชือดนิ่มๆพี่น้อง
เครียดนะครับ
เชือดนี่แหละฮะ
อืม
กินโมปากนะ เบิดเอาเบิดเอา ข่อยฆ่าตาบอก
ข้างหลังคนเป็นหยังกัน
นั่งวะ
ของเข้าปากกันบ่ให้เว้าดอก
ของมันบอกว่าได้เนาะมันรู้อุลีอุลีอุลีเนาะ ขำขำอยู่ที่ขำ
เอาไอ้ว่าหัวเนาะ
รู้เรื่องนำอยู่บ่
แสดงว่ารู้เรื่องเล่น
นั่น
หลายเลเวลแล้ว
นี่เป็นอย่างเร็วๆร้ายแล้ว
อืม แสดงว่าใกล้สิจบม.3กันทุกคนล่ะ บ่ทันอยู่ป.6อยู่
อืม
โอ้ เรียนนะ ผู้ใด เมคแอดเหรอ ใครเหรอ อันยำมัน หมู
อืม
ยำหมูประมาณหมู
ถ้วยสองก็ยังแบบเงียบคือเก่าพี่น้อง <laughs> อืม
เปิดซองเงียบกว่าเก่า
บ่เงียบบ่ได้มันแซ่บอยู่
อืม
สิได้ถามสูตรอยู่มันใส่หยังลงไปแหน่
อืม นัวกลมกล่อม ไปกับซดน้ำ มันมีส่วนผสมหยังบ่นี่
นี่
คือได้ซดน้ำแบบ น้ำแซ่บผิดปกติอะ
สมุนไพร
อืม
ขนาด
พะนะ
สุดท้ายก็บ่เบิด
บ่เบิดติ <coughs> ก็สิเบิดอยู่นี่สตินี่สิเบิดอยู่นี่
เต็มที่แล้วนี่
อืม เอาล่ะพี่น้องสมมาพาควร มื้อนี้ เอาอัน มาขนของจัดของขึ้นชั้นซอยกัน ก็เลยได้ย่าอ้าย ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมานำเอิ้นน้องทิวมานำมาซอย นุงนิงนุงนิงกันอยู่ทางหลังร้านพุ่นล่ะพี่น้อง
เออว่าซ่าน
จัดของ
เฮ็ดหยัง
จัดของขึ้นชั้นพี่
อืมสำพองบ่แล้วเที่ย
เออ <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม